สวัสดีครับทุกคนพบกับผมมานาสตอรี่ อ้าวลูกสาวนะครับทำอะไรคะ
ดู TikTok ไง
ดู TikTok เหรอวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้งานอะ
ก็ไม่ทำอะไรเพราะว่ามันสอบเสร็จแล้วมันก็เป็นช่วงผ่อนคลายของเรา
เหรอเอาแล้วช่องมานาแฟมิลี่เป็นไงบ้างถึงไหนละ
ตอนนี้ยังนอยอยู่
ทำไมอะ
โอเคเดี๋ยวหนูกะว่าหนูอะจะตรงทำเปิดช่วงใหม่ในช่องนี้หนูคิดไว้แล้ว
เหรอ
ตอนนี้รอของมาส่งอยู่กะว่าจะทำเกี่ยวกับการรีวิวถ้าสมมติว่าแบบ คนไหนที่อยากจะสปอนเซอร์เราอะไรเงี้ยเขาก็เห็นว่าเรารีวิวดีเขาอาจจะจ้างเราทำไงอย่างเงี้ยความคิดหนูอะ
อ๋อ เหรอ แล้วตอนนี้มานาแฟมิลี่มีคนติดตามเท่าไหร่ละ
หกร้อยแล้วจ้า
หกร้อยเท่าไหร่ละ
หกร้อยสี่ถึงไหมหกร้อยสี่สิบ
เหรอ หกร้อยสี่สิบโอ้เหรอ แล้ว เป็นไงบ้างไอ้ให้พ่อสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์น้องข้าวฟ่างนะครับทุกคน หันหน้ามานี่ สัมภาษณ์หน่อย ปกติชอบทำ YouTube ไหมถามหน่อยถามจริง
เอาจริงๆอ่ะตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะหนูอ่ะเป็นคนที่ถ่ายทุกอย่างที่อยากถ่ายเหมือนแบบตอนเด็กๆเลยนะแบบว่าสมมติว่าอยู่ดีๆมีอันเนี้ยขึ้นมาหนูก็สามารถรีวิวได้เลย
ๆอืม เหรอ
อย่างเช่นแบบนี่นะคะทุกคนมันสามารถยิงเงี้ยอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆมาหนูเป็นคนที่รู้สึกว่ามั่นใจกับคำพูดตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าถ้าตอนเด็กๆก็คงไม่ได้คิดเท่าตอนโตเพราะว่ารู้สึกว่า ด้วยความคิดที่มันเป็นเด็กด้วยเราก็อาจจะคิดยังไม่ได้ขนาดนั้นรู้สึกว่าชอบอะไรก็ทำเลย แต่พอโตมาอะไรเงี้ยมันต้องดูความเหมาะสม หนูก็เลยโอเค ก็เอาเท่าที่หนูทำได้ แล้วก็ตอนเด็กๆมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่ายังไงก็ยังชอบอยู่ในวงการเหมือนเดิมก็คือยังไงก็วงการหนูรู้สึกว่า
เหรอ
หนูเรียนเรียนไปเนี่ยหนูทำงานให้มานั่งเขียนนั่งอ่านหรือว่านั่งอะไรเงี้ยใครหนูไม่ชอบ
เหรอ
หนูชอบที่แบบว่าอ่าสัมภาษณ์คนคุยกับคนอะไรเงี้ยหนูชอบเกี่ยวกับการวงการบันเทิงในการคุยกับกล้องอะไรเงี้ยหนูชอบ
เหรอชอบมากเลย
หนูรู้สึกว่าเป็นการแสดงออก มันเป็นตัวหนูดีถ้าสมมติว่าเราทำงานในสิ่งที่เราไม่ชอบมันก็ไม่สนุก
เออ แล้ว ช่องมานาแฟมิลี่จะยังไงต่อไปอนาคต
ก็หนูที่พ่อให้หนูทำเนี่ยหนูก็ทำนั่นแหละหนูก็คิดอยู่ไงหนูไม่อยากทำลวกๆเข้าใจไหม
หนูชื่ออะไรคะ
ข้าวฟ่างค่ะ
ชื่อจริง
ทิพมานาค่ะ
นามสกุล
พาราสิตค่ะ
เด็กหญิงทิพย์มานาพระสิทธิ์เนาะ
จริงๆหนูก็ชื่อมานานั่นแหละแต่ว่าชื่อที่มาหนูมัน ยาวไปหน่อยพ่อพ่อก็เรียกหนูมานามานาตอนเด็กๆแล้วพอหนูแบบ โตมาหน่อยมีคนเปลี่ยนชื่อหนูเขาก็เรียกหนูข้าวฟ่างหมดเลย
เหรอ
พ่อก็เลยเอาชื่อหนูไปตั้งชื่อบ้านป้ายตรงนี้ก็เป็นทิพมานา
เหรอ
ชื่อช่องพ่อก็เป็นมานานี่ก็มานาอุ้ย
เป็นชื่อลูกสาวใช่ไหม
ใช่แล้วคน
นี่คือเจ้าของชื่อนะครับทิพย์มานา
ทุกคนก็เข้าใจว่าพ่อชื่อมานาแต่ความจริงแล้วอ่ะเป็นชื่อหนูที่พ่อไปตั้ง
<laughs> มานานะ เหรอตอนนี้เรียนอยู่มไหนตอนนี้
เพราะว่า จะขึ้นม สี่ ค่ะ ก็อยู่จะขึ้นจะขึ้นเทอมสองก็จะไปม
มสี่แล้วเนาะ
สี่แหละ ถ้าถามว่าหนูจะเรียนต่อสายอะไรหนูจะเรียนต่อศิลป์คำนวณ
อืม
เรียนเป็นอังกฤษคณิต
แล้วตั้งใจจะทำ YouTube เมื่อไหร่แบบจริงจัง
ทำเรื่อยๆหนูกะว่าจะไปถ่ายที่โรงเรียนด้วย
เหรอ
เพราะหนูก็ไม่ได้ซีว่าเพื่อนจะมองยังไงเพราะว่าถ้าหนูทำแล้วมันโอเคก็ทำ
สุดท้ายนี้อ่ะฝากช่องหน่อย
ก็อย่าลืมติดตามช่องมานาแฟมิลี่ด้วยนะคะช่องนี้เป็นช่องที่คุณพ่อให้มานะคะก็ ถ้าคอนเทนต์อะไรมาก็อย่าลืมดูกันด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้ก็น้อง อ่าลูกสาวนะน้องข้าวฟ่างนะที่มานานะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจเพื่อนเด้อนะครับพี่น้อง อ่ะ ที่บ้านครับประมาณนี้ฮะ โอ้นะ นี่ฮะบ้านก็จะรกๆครับของเต็มบ้านเลยนะ ส่วนภรรยานะครับก็
พี่พ่อพาไปซื้อผลไม้หน่อยหิวอ่ะ
แมวแววยังไม่เข้าบ้านเลยตอนนี้นะอยู่กับหมาหน้าบ้านเนาะ
ว้ายยุงกัดเบ้
ไปสิไปจะพาไปซื้อที่ไหนผลไม้
อ มีห้างแล้ว
โอ้ไปโอเคได้ได้
แมคโครเปิดไหมตอนนี้
ได้ได้ได้ อ่ะ คนโตก็อยู่บนบ้านนะนะ อ่ะนี่แหละครับวิถีชีวิตแอดมานาอ่ะอยู่ที่บ้านก็ประมาณนี้เนาะ นะนี่อยู่คนกดโทรศัพท์เคลียร์ไปแป๊บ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 โยกนะครับ นะครับเอาตั้งใจทำคอนเทนต์นะลูกนะ ช่องมานาแฟมิลี่ให้ถึงพันไวๆเด้อนะตอนนี้หกร้อยกว่าคนนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับอ่ะมานาสตอรี่นะครับพี่น้องอ่ะฝากเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะสวัสดีครับ บรรยากาศในบ้านนะครับ เอาฟัง อ่ะเซลฟี่หน่อยหนึ่ง
นี่ค่ะขอรีเสิร์ชก่อน เดี๋ยวเอาอีก
ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ